สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Minguring Channel นั่นเองค่ะสำหรับในคลิปวันนี้นะคะแอดมินก็มี 10 อันดับเกมมือถือมาใหม่นะคะ ภาพสวยครบรสแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยค่ะ มาใหม่ในปีนี้เลยนะคะ ปี 2021 นั่นเอง ก็จะมีทั้งเกมออนไลน์แล้วก็เกมออฟไลน์กันเลยนะคะ ก็จะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปชมกันเลยดีกว่า 1. Slender The Arrival นะคะ ก็ในตัวเกมนี้นะ จะเป็นเกมสยองขวัญมุมมองบุคคลที่ 1 นะคะ ที่จะพาคุณผ่านสถานที่มืดที่มีชาย Slender คอยคุ้มกัน สิ่งชั่วร้ายนี้นะคะ ก็เล่ร่อนไปทั่วแผนที่ และขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเขานะ หากคุณต้องการเอาชีวิตรอดจากการผจญภัยอันน่าสะพรึงกลัวนี้นะคะ ในการทำเช่นนั้นนะคะ คุณก็ต้องมีเครื่องมือนะและทรัพยากรที่คุณสามารถใช้ในขั้นตอนต่างๆนะ ของความท้าทายที่คุณต้องเผชิญนั่นเองค่ะ ตลอดการเดินทางอันน่าสะพรึงกลัวของคุณนะคะ คุณนะคะก็จะสังเกตเห็นสัญญาณของการมีอยู่ของชาย Slender นั่นเอง ดังนั้นนะคะ คุณต้องเงียบในขณะที่เดินหน้า นอกจากนี้ยังมีปุ่มที่สามารถใช้วิ่งผ่านป่าหรือว่าบ้านบางหลังนะคะ เพื่อพยายามที่จะหลบหนีในสถานการณ์ที่รุนแรงนี้นั่นเอง ก็ในตัวเกมนี้นะคะ จะมีภาพกราฟิกแบบ3มิตินะที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก็เข้าได้ดีกับเอฟเฟกต์เสียงอันน่าขนลุกเลยนะคะ ตัวเกมนี้นะคะเป็นเกมออฟไลน์นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ 2. Expo 2020 สำหรับตัวเกมนี้นะคะ ก็จะให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์กับงาน Expo 2020 นั่นเองค่ะ ก็จะผ่านสายตาของหุ่นยนต์นะคะขณะสำรวจศาลาที่น่าตื่นเต้นนะคะ ที่จะนำเสนอโดยประเทศที่เข้าร่วมนะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ในทุกสาขาของวิทยาศาสตร์เลย ก็ในตัวเกมนี้นะคะ จะมีภาพกราฟิกแบบ 3 มิตินะคะ ที่สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็สามารถสำรวจงาน Expo 2020 นะคะ ที่สร้างขึ้นใหม่ในสภาพแวดล้อม 3 มิตินะคะ ที่มีรายละเอียดสูงแบบแพลตฟอร์มมือถือทั้งหมดเลย ในตัวเกมนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะแข่งกับ AI นะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการแข่งขันความสำเร็จสูงกับคู่ต่อสู้อย่าง AI นั่นเอง ที่จะท้าทายนะคะ ทั่วทั้งงานและข้ามไทม์ไลน์ต่างๆ นะสำรวจและเรียนรู้ศาลามากมายให้เยี่ยมชมนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมออฟไลน์นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดเล่นได้ 3. Team of Fortress 2 Mobile ตัวเกมนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ กับเกม Fortress บนมือถือนั่นเองค่ะ ก็ในตัวเกมนี้นะคะ ก็ถือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Team of Fortress นะคะ จากเวอร์ชัน PC นั่นเอง ตัวเกมนะคะก็จะมีให้เล่นทั้งหมด 2 โหมดนะคะ สามารถที่จะเล่นโหมดเก็บคะแนนนะคะ หรือว่าจะเก็บแบบชิงธงนะ แล้วก็มีตัวละครภายในเกมนะคะ มีทั้งหมด 9 ตัวเลยนะ ตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมยิงแบบ FPS นะคะ เพื่อนๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็น่าจะเล่นเป็นกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นได้เลยค่ะ เขาทำให้บนมือถือแล้วนะ เป็นเกมออนไลน์นั่นเองค่ะ 4. Guns at Dawn Shooter Arena ตัวเกมนี้นะคะก็เป็นเกมแอคชั่นและผจญภัย ที่คุณนะคะก็จะได้เล่นเป็นมือปืนต่างๆนะคะ เพื่อพยายามจะกำหนดอำนาจของคุณใน Wild West นั่นเองค่ะ ก็ในการทำเช่นนี้นะ คุณจะต้องใช้อาวุธที่มีอยู่ทั้งหมด และทดสอบทักษะการเล็งของคุณนะคะ เพื่อโจมตีบนศัตรูนะคะ อย่างแม่นยำนั่นเอง ก็ตัวเกมนี้นะคะ จะมีองค์ประกอบและตัวละครทั้งหมดในรูปแบบแบบ3มิตินะคะ ก็จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับการต่อสู้แบบ PVP ที่น่าตื่นเต้นสำหรับตัวเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมมือปืนนะคะ ที่จะพาคุณไปยังฉาก3มิติที่สมจริงนะคะ เพื่อเปิดไฟในการต่อสู้ระยะประชิด พยายามโจมตีศัตรูนะคะ แต่ละคนนะ ด้วยกระสุนของคุณอย่างโจ่งแจ้ง ในขณะนะคะที่คุณก็ต้องหลบกระสุนของพวกมันด้วยนั่นเอง ในตัวเกมนี้นะคะสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ แต่ก็ต้องให้ถึงเลเวล 10 ก่อนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดกันได้เลย 5. Midnight Drifter Online Race ก็ในตัวเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมแข่งรถออนไลน์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด PVP นะคะ แล้วก็ทีม Multiplayer Racing นั่นเอง ก็ที่สามารถที่จะเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นั่นเองค่ะ แถมตัวเกมนี้นะคะ ก็มีตัวเลือกการปรับแต่งนะคะ และอัปเกรดที่หลากหลายที่สุดเลยนะ มีวิธีการปรับแต่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ สร้างรถสมรรถนะนะคะ เยี่ยมแล้วก็หน้าตาที่ดีที่สุดของคุณ แข่งขันบนเซิร์ฟเวอร์กับผู้เล่นหลายคนออนไลน์กับเพื่อนของคุณได้เลยนะคะ แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์ให้ทำนะคะ ในตัวเกมนี้นะคะ เขาก็จะนำเสนอการแข่งรถนะคะ แบบสมจริงกันเลยนะ แล้วก็มีภาพกราฟิกแบบ3มิตินะคะ และสวยมากๆ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย 6. Battle OPS Campaign ก็ในตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นเกมยิงทหารนะคะที่เข้มข้น ซึ่งคุณนะคะเป็นอดีตผู้เชี่ยวชาญทางทหาร และคุณนะคะก็ได้กลับมามีสติสัมปชัญญะนะคะ หลังจากหมดสติไประยะหนึ่ง สิ่งที่คุณต้องทำนะคะก็คือค้นหาขั้นตอนต่อไปของคุณ หลังจากนั้นนะคะก็ทำความเข้าใจว่าเหตุใดนะคะฝูงซอมบี้จึงเข้ายึดครองโลก และเหตุใดนะคะ คุณจึงอยู่ในโลกแห่งหายนะ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมยิงทหารแบบออฟไลน์นะคะ ที่เข้มข้นพร้อมกับกราฟิก AAA บวกเลยค่ะ และการเล่นปืนนะคะที่น่าทึ่ง คุณนะคะก็จะได้ดื่มด่ำและสนุกไปกับเรื่องราวยาวๆนะคะ เกมนี้นะคะก็จะมีหลายบท และแต่ละบทนะคะก็มีหลายระดับให้คุณได้เลือกนะ คุณนะคะจะได้ทดสอบทักษะของคุณ และดื่มด่ำไปกับการเล่นเกมที่สนุกสนานนะคะ และคุณนะคะก็จะมีส่วนร่วมทุกครั้งเลย เกมนี้นะคะก็มีหลายโหมดให้เลือกเล่นมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถไปเลือกเล่นตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะ ก็เช่นนะคะ จะมีทั้งโหมดซอมบี้นะคะ โหมดแคมเปญนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้นะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมออฟไลน์นะคะ ดาวน์โหลดกันได้เลย 7 Totally Not Accurate นะคะ ก็ตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมจำลองนะคะ การต่อสู้ที่เลวร้ายที่สุดที่เต็มไปด้วยหน่วยแปลกๆนะคะ แล้วก็ข้อบกพร่องมากมายเลยนะคะ เกมนี้นะคะก็จะให้คุณนะคะควบคุมหน่วยของคุณ แล้วก็มีโหมด sandbox นะคะ ที่คุณสามารถเล่นกับ unit ได้ทั้งหมดเลย โหมดที่ไม่มีสิ้นสุดนะคะ ที่คุณจะได้เล่นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะแพ้นะคะทำทะลุเป้าตัวเองให้ได้นั่นเอง แล้วก็มีด่านมากกว่า 100 ด่านนะคะ ให้เล่นกันด้วย ก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเกมนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมออฟไลน์นะ 8 Netrooter สำหรับตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นการต่อสู้แบบ PvE ที่อัดแน่นด้วยแอคชั่นออฟไลน์นะคะ สุดยิ่งใหญ่ พร้อมกับการควบคุมนะคะ ที่ปรับให้เหมาะกับมือถือนั่นเอง ก็ตัวเกมนี้นะคะ เป็นเกม FPS ออฟไลน์นะคะสำหรับผู้เล่นคนเดียวนะ เกมนี้นะคะก็จะมีกราฟิกแบบ 3 มิตินะคะ แล้วก็เป็นเกมแบบแนวตั้งนะ และที่สำคัญนะคะ ควบคุมง่ายอีกด้วย แถมตัวเกมนี้นะคะ ก็ยังไม่มีโฆษณาหรือ pop-up นะคะทำให้คุณรำคาญในตอนเล่นเลย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้นะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมออฟไลน์นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ 9 Assault Bots Multiplayer ในตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมยิงหุ่นยนต์แบบผู้เล่นหลายคนนะคะ ก็ให้ปรับแต่งรถหุ่นยนต์ของคุณและเล่นกับผู้เล่นคนอื่นในเกมยิงหุ่นยนต์แบบออนไลน์นะคะ เป็นแบบบุคคลที่ 3 นี้นั่นเองค่ะ ก็ให้คุณนะคะได้เลือกค้าหุ่นยนต์นะคะใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะประกอบหุ่นยนต์นะคะ ก็ออกไปต่อสู้กับเพื่อนๆได้นะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโหมดออฟไลน์ที่คุณสามารถเล่นกับบอทได้ในโหมดเล่นคนเดียวนั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะก็มีโหมดเกมหลายโหมดมากๆนะคะ รวมถึงการยึดธงนะคะ การพิชิตทีม deathmatch นะ โดยเกมนี้นะคะก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่ 10 มีชื่อว่า Professional Fishing นั่นเองค่ะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเกมตกปลา ก็เกมนี้นะคะจะให้คุณได้ตกปลาที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ และก็จะรู้สึกเหมือนว่าเป็นคนตกปลาที่แท้จริงในโลก3มิติที่สมจริงนั่นเองค่ะ รายละเอียดของเกมนี้นะคะ ก็จะมีปลามากกว่า 30 ชนิดนะ 9 สถานที่ขนาดใหญ่นะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถานที่จริงในโลกนั่นเอง แล้วก็มี quest ที่น่าสนใจนะคะ มีเรือให้เลือกมากมาย แล้วก็มีการแข่งขันนะคะ บันทึกประจำวันและผลตอบแทน มีอุปกรณ์ตกปลาที่สมจริงนะคะ และก็ที่สำคัญมีกราฟิกแบบ 3 มิติที่สวยงามมากๆอีกด้วยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมแนวตกปลานะคะ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมออฟไลน์ ถ้าเพื่อนๆสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ 10 อันดับเกมมือถือมาใหม่นะคะ ภาพสวยครบรสแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยค่ะ ก็เกมทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ให้ได้เลือกกันเลยนะคะ เกมทั้งหมดที่แอดมินแนะนำมานะคะ เพื่อนๆต้องไปเล่นกันให้ได้เลยนะคะ ภาพสวยแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยค่ะ แถมยังมาใหม่อีกด้วยนะคะ ก็ก่อนจะไปคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับในคลิปวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ